สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูปลานึ่งจิ้มแจ่วนะคะ แอมก็ได้ปลามาจากห้างแถวนี้นะคะ เขาก็ทำการถอดเกล็ดเอาขี้น้องออกแล้วนะคะ แอมก็จะมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาบั้งตัวถี่ๆนะคะ แล้วก็จะนำมานึ่งค่ะ นึ่งพร้อมกับผักกาดขาวนะคะ แล้วก็สมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หลังจากนั้นแอมก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก่อนอื่นแอมก็จะนำพริกกระเทียมหัวหอมมาคั่วนะคะ คั่วแล้วก็นำมาโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ มีน้ำปลาน้ำตาลปลาร้านะคะ แอมจะไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเรามีผงปรุงรสแล้วนะคะ แอมก็จะทำน้ำจิ้มเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมถั่วตัดนะคะ แอมก็จะนำไปปั่นนะคะ ให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาผงปรุงรสมะนาวนะคะ และแอมก็ลืมใส่รากผักชีนะคะ แอมก็เลยไม่มีรากผักชีด้วย แอมก็เลยมีแค่ก้านผักชีแข็งๆอะค่ะ แอมก็เอามาปั่นนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้แทนได้นะคะทุกคน แค่นี้แอมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลานึ่งจิ้มแจ่วนะคะ มีสองน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มปลาร้า แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดนะคะ เออ น้ำจิ้มถั่วตัด ซีฟู้ดถั่วตัด ที่เขาไว้กินกับแปะสะใช่ปะ เออ น่าจะใช่นะคะทุกคน บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะทุกคน เนื้อปลานี้เป็นปลาทะเลนะคะ แอมก็ซื้อมาจากห้างแถวนี้นะคะ ปลาไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ บอกลาปลานิลปลาทับทิมบ้านเราไปได้เลยนะคะ เนื้อน้องเขาหวานมากนะคะ แอมซื้อมาในราคา หกจุดห้า ปอนด์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ ก็ ก็ได้อยู่นะ คือแบบเขาก็ทำความสะอาดแบบถอดเกล็ดปลาเอาขี้ออกอะไรเรียบร้อยแล้วแบบเออทำง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนอร่อยด้วยนะคะ ยังไงแอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน แอมก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ